ครับผมสวัสดีครับสมาชิกของนนเต็งประจำที่ 1 เดือนมิถุนายน 2567 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับที่เด็ด 1 คู่ 1 ตัวเน้นๆนะครับคนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่ม LINE Square add ไลน์มาที่ TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลนะครับมวยเน้นกีฬาอยู่ในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคยกับ 1 คู่เน้นศึกฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับ เตะที่เวมบลีย์นะครับแข่งเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีมเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เจอกับทีมรีมาดริดนะครับ ก็เจอกันล่าสุดกับดอร์ทมุนด์แพ้ไป2-3 มาดูฟอร์มเกมเล่นนัดล่าสุดทั้ง 2 ทีมล่าสุดทีมดอร์ทมุนด์เอาชนะดาร์มสตัดท์ไป4-0 ส่วนทีม รีมาดริดล่าสุดเสมอทีมเรอัลเบติสไป0-0มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมในรายการมาดูฟอร์มดอร์ทมุนด์นะครับก่อนจะเข้ามารอบชิงชนะเลิศในรายการนี้นะครับชนะปารีสไปกับ 2-0 ส่วนเรอัลมาดริดนะครับชนะ บาเยิร์นมิวนิกสกอร์รวมไป4-3 มาดูวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยกันนะครับมาดูฟอร์มดอร์ทมุนด์ครับ4นัดล่าสุดชนะ3แพ้1ทุกรายการนะครับส่วนเรอัลมาดริดนะครับ20เกมล่าสุดทุกรายการยังไม่แพ้ใครต่อเนื่องติดต่อกันจากการรวมผมมองผลงานย้อนหลังไปแน่นอนครับเรอัลมาดริดดูดีกว่าราคามาทีมเรอัลมาดริดต่อในราคาครึ่งครบลูกแน่นอนครับในเกมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับประสบการณ์เรอัลมาดริดดูดีกว่าผมมองว่า เรอัลมาดริดน่าจะคว้าแชมป์สมัยนี้นะครับ มั่นใจบอลต่อกับต่อเรอัลมาดริดในราคาครึ่งครบลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอชมที่กดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ